สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ช่องสุขจิตรัสติรู้ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ผมพยายามจะทำขึ้นมา ด้วยการที่เรายัง รักษาตัวเองนะครับ ผมก็ พยายามทำความเข้าใจในการรักษาตัวเองเพราะว่า ในเมื่อ ที่ผ่านมาผม ได้โชว์หรือว่าแสดงไม่หมายถึงโชว์นี่ก็คือเอาคลิปต่างๆที่ไปที่วัดไปรักษาในที่ต่างๆตอนนี้ เราพบว่าที่จริงพบมานานแล้วนะครับว่า โรคทางกายโรคทาง จิตโรคทางจิตวิญญาณนะครับมี4อย่างเนาะ4อย่างนี้ผมก็ได้ แชร์นะครับตอนนี้เราจะทำยังไงให้โรค มันหาย มันเป็นคำ ที่ให้พรนะครับ สัพพะโลโกวินาสันตุนะครับคำให้พร แล้วเราได้รับพรอย่างนี้แล้วมันเป็นไปได้ไหมว่า โรคทั้งปวงของท่านจงหายเนี่ยเป็นไปได้ไหม มัน ทุกเป้าหมายนะมันจะเป็นไปได้ถ้าเรา ให้เวลาให้ความพยายามให้อะไรต่างๆใส่ลงไปนั้นแล้วก็ให้ครบทุกองค์ประกอบ แต่ว่าอย่าง องค์ประกอบแรกของความสำเร็จ คุณคิดว่าคืออะไรองค์ประกอบแรก ผมที่ คลิปที่แล้วมานำเสนอนะ เสนอเรื่องว่า มันชีวิตมันมีสัพพะ อันพันอย่างสารพัดสารเพ ดังนั้นช่องเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นแกงโฮะ อะไรแกงโฮะ แกงโฮะเพื่อที่จะให้เห็นหลากหลายใน สิ่งที่เราเห็นในชีวิตนะครับทีนี้ บางทีเราเห็น สิ่งต่างๆเห็นเป็นประจำเห็นบ่อยๆรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นประสบการณ์อย่างนั้นยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราเคย ให้เพื่อนยืมตังค์แล้วก็ ถูกเบี้ยวไม่ยอมคืน ครั้งสองครั้งหรือว่าหลายครั้งแล้วในที่สุดก็จะหลาบจำนะครับว่า ต่อไปนี้ฉันจะไม่ให้เงินใครยืมอีกแล้ว อะไรอย่างนั้น อันนี้ก็คือประสบการณ์อันเก่า โดยที่ผู้ที่จะมีประสบการณ์อย่างเงี้ยเขาก็จะจำ อะไรทางลบ เป็นความรู้เป็นสิ่งที่มีประสบการณ์มันเป็นอย่างนั้นเสมอๆแล้วเขาก็คาดไม่ผิดหรอกว่าถ้ารายใหม่มาเนี่ยนะ มันก็ไม่คืนฉันอีกเหมือนเดิม อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเป็นแบบนี้มากเข้ามากเข้าเราสรุปว่ามันเป็นอย่างนี้ แล้วทำไมที่ชีวิตมันจึงแตกต่างหลากหลายมากมาย เพราะว่าเราก็เจอประสบการณ์ที่ต่างกัน การที่เจอประสบการณ์ที่ต่างกัน แล้วก็จดจำไว้เป็นบทเรียน เป็นบทเรียนสอนใจ แต่ว่าแต่ละคนจะมีบทเรียนสอนใจแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเนาะ อย่างผมเองตอนนี้เนี่ย เรียนรู้พยายามเรียนรู้แล้วก็สังเกตการณ์ในตัวเอง แล้วเรายัง ฟังโค้ช หลายๆแหล่งด้วยนะครับ แล้วผมสรุปนะว่า มันไม่สามารถจะ stereotype ได้ เคยได้ยินคำว่า stereotype ไหมครับ มันคือไม่สามารถจะเหมารวมได้ ถ้าเราบอกว่า เราเจอคน 4-5 คนที่เขามายืมเงิน แล้ว ไม่มีการคืน เพราะฉะนั้นคนทั้งโลกนี้เหมารวมไปเลยว่า มันจะต้องไม่คืนหรอก ทั้งโลกเนี่ย นี่คือประสบการณ์ทางลบของเรานะครับ เราก็จะไปตัดสินแบบเหมารวม เหมือนกับการที่คนใต้มันเป็นแบบนี้ คนเหนือเป็นแบบนี้ คนประเทศนี้เป็นแบบนี้ มันอาจจะเป็น ส่วนใหญ่ก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนั้นโดยประสบการณ์ แต่ว่าเราจะมาบอกว่าทุกคน รวบเหมาไปหมด ผมอะ ได้เจอ เหตุการณ์อย่างเราคุยกับฝรั่ง หรือว่าเราคบ จำนวนหนึ่งที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะ เราก็จะเจอว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาแตกต่างแล้วเขาให้เกียรติผู้หญิงนะครับสำหรับผู้ชายเนี่ยเขาให้เกียรติแล้วก็ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผมอะมันเป็นประสบการณ์ที่ดี แต่ว่าไม่ใช่ประสบการณ์กับ ฝรั่งที่เขาร่ำรวยนะที่มีตังค์นะ เพราะว่าพวกนี้ก็อาจจะจิตใจแคบและ stereotype ด้วย พวกนี้อาจจะเข้าใจว่าเงินซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าพวกไอ้ที่ไม่มีเงินหรือว่าเรียกว่าฝรั่งขี้นกเนี่ยนะมี เงินไว้สำหรับใช้เดินทางท่องเที่ยวแสวงหาความหมายของชีวิตแสวงหาสิ่งที่อะไรที่เป็นคุณค่าที่แท้ของชีวิตนะเขาก็ท่องเที่ยวแสวงหา ดังนั้นเนี่ยผมอยู่ในเชิงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคุยกันรู้เรื่อง ผมไม่ได้แสวงหา ในช่วงเวลาที่อายุน้อยๆเนี่ยผมไม่ได้แสวงหา ในสิ่งซึ่งเป็นความร่ำรวยทางวัตถุหรือทรัพย์สินอะไรเลย เพราะว่า เขาก็บอกว่าตายไปเอาอะไรไปด้วยไม่ได้นะ แล้วสิ่งที่เป็นคุณค่าเป็นแก่นสารของชีวิตเนี่ยจะคืออะไร แล้วผมก็ใช้ชีวิตที่ผ่านมา เรียนรู้แล้วก็มีบทเรียนเนาะ แล้วผมก็จะไม่โทษตัวเองนะที่ว่าตอนนั้นไม่หาและตอนนี้อายุตัวเองก็มากขึ้นนะ เพราะว่ามันเป็น step เราอยู่ใน step นั้น นะครับแล้วตอนนี้ถ้าเราจะมาตั้งใจ หาเงินเนี่ยนะ เราได้เรียนรู้จากคนที่เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตจากคนที่ ไม่มีทรัพย์กลายมามีทรัพย์ขึ้นมา จากคนที่ มีความทุกข์ใจมาก มีโรคภัยทางกายมากทางกายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายอย่างมีอะไรบ้าง ความร่ำรวยข้อแรกเนี่ย ข้อแรก จะคืออะไรอ่ะถ้าเราอยากรวยบางคนบอกว่าอยากร่ำรวยด้วยเวลาอยากมีเวลาเยอะๆจะได้เวลาไปใช้ในทำในสิ่งที่ชีวิตต้องการ บางคนอยากรวยด้วย วัตถุเข้าของเงินทอง แต่มันไม่ได้นะเพราะว่าถ้าสุขภาพไม่ดีถึงมีตังแต่ว่าตังเงินทองเหล่านั้นนะมันมาช่วย ให้เราไม่มีปัญญาเราไม่มีปัญญาออกไปใช้เงินก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงกายก็ต้องมี และทีนี้ถ้าเกิดว่าคนมีโรคทางจิตอีก โรคทางจิตซึ่งเป็นระบบประสาทระบบสมองอีก แล้วมันก็มีโรคอีกโรคทางจิตวิญญาณอีก นะครับมันก็มีแล้วมันทำไมถึงไม่ดีหรือว่ามันมีสิ่งนี้บนโลกนี้ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีเพราะว่าอะไรผมก็เจอด้วยตัวเองหรือคนอื่นก็เจอด้วยว่า เหตุการณ์ที่อาจจะเป็นไปได้ว่าคนอกหักหรือว่าอยู่กันมาเป็น10 ปีแล้วต้องมาเลิกลากันไป แล้วเขาก็จะโทษมือที่สามว่ามาทำให้ชีวิตครอบครัวฉันมีปัญหาแต่ พอต่อมา เขาได้เจออะไรที่ดีกว่าบุคคลที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตกลายเป็นว่า คุณจะคิดไหมว่า อันนั้นน่ะมันไม่ดี ถ้าป่านนี้คุณไม่ใช่คนโสดนะคือว่าถ้าตอนนั้นไม่เลิกกันป่านนี้ยังอยู่กับคนนั้นนะ ก็ไม่ได้เจอคนนี้ซึ่งมันเคลียร์แล้วเราว่างแล้วมันถึงจะใช่ใช่ไหมครับ เราว่างแล้ว เราก็เจออะไรที่ดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาบอกว่าประสบการณ์เลวร้ายหลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่เราปรารถนามาก่อนแล้วเราก็ไม่ได้ดังปรารถนาเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าเปิดช่องหรือเปิดโอกาสให้เกิดได้ขึ้นมาในสิ่งที่ปรารถนาเพราะฉะนั้นมันหลากหลาย มัน มีอะไรที่ซับซ้อนนะอย่างที่ผมเคยคุยกับเพื่อนต่างชาตินะแล้วที่เขาเห็นด้วยว่า life is a mystery เป็น ชีวิตเป็นความลึกลับซับซ้อนนะครับ มีอันหนึ่งที่ผมติดค้างไว้สำหรับคลิปที่แล้วเพราะเอิญว่าคลิปที่แล้วผมทำคลิปแล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาแล้วผมก็ไม่ได้วางสายผมจะเล่าเรื่องนั้นให้ฟังอันนี้มันมีความซับซ้อนหลายอันเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายอย่างหลายอันเราไม่สามารถ stereotype ได้นะไม่สามารถเหมารวมได้ทีเนี้ยไอประเด็นที่ผมทำเนี่ยคือผมไม่ได้ตัดส่วนที่มีการโทรเข้ามาออกเพราะว่าประเด็นที่ผมอยากจะมาพูดต่อในคลิปนี้ก็คือว่า พวกเรา ซื้อ2วันที่แล้วพวกเราได้รับอะไรครับได้รับเป็นวันที่12ใช่ไหม เป็นกล่องแล้วผมก็เปิดกล่อง ที่ผม คลิปพูดถึงว่ามันเป็น อะไรนะมันเป็น แกงโฮะ เพราะว่า ชีวิตเราเจออย่างนั้นแล้วก็จะแอบบอกอันนี้ผมก็จะ เอามาต่อตรงที่ว่าทำไม อยู่ๆเราได้รับของสินค้าซึ่งเราอยากจะกระจายสินค้าเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่อะไรขนาดนี้ก็มีหรือใคร จะรู้ได้ว่ามีสิ่งเล็กๆอันเนี้ยสามารถแก้ปัญหาราคาแค่เนี้ยฉันขายราคาเป็นเท่าไหร่ถ้าพูดถึงการที่จะได้กำไรนะฉันขายราคา พันหมื่นฉันลงทุนไว้พันหมื่นก็มีมาแล้วแล้วทำไมฉันยังไม่รวยอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย375 บาทมันจะรวยขึ้นมาได้ยังไงแต่ว่าก็มีคนหลายคนที่พิสูจน์มาทาง ถ้าใครสนใจติดต่อธุรกิจนี้เนี่ยเดี๋ยวลง ไปคลิกข้างใต้ลิงก์นะครับผมจะให้เข้ากลุ่มเล็กๆที่ผมจะให้เข้ากลุ่มไลน์นะครับในลิงก์นั้นก็เชิญคลิกได้เลยก็คือ สิ่งที่เราเจอก็คือว่าไง ปรากฏว่ามันมีหลายคน มันมีจริงๆจับต้องได้นะไม่ใช่เมืองทิพย์นะ ที่มีรายได้เกินวันละ 15,000 นะครับภายใน 7-8 เดือนที่เขาทำงานตรงนี้นะครับเป็นสินค้าที่ทำไม มันก็ต้องขายดีสิถ้ามันตอบโจทย์มันทำไมตอบโจทย์คนได้มากถึงขนาดนี้ทำไมเป็นสิ่งที่ต้องการคนควรจะกินตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ก็เราต้องการสุขภาพฉะนั้นมันมีเหตุผลมีวิชาการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดนะครับ ทีนี้ผมก็เลยว่าโอเค เราจะไม่ได้จะพูดผมจะไม่พูดในรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าอะไรมากหรือเป็นวิชาการอะไรมากเพราะว่าถ้าสนใจนะคลิกแล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนคือ เข้ากลุ่มไลน์ที่ผมที่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ไปคุยดีกว่า ถ้าคุณสนใจจริงๆอ่ะ มันจะไปเหมารวมหรือว่า stereotype ไม่ได้นะอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ คืออาจจะสนใจทางปฏิบัติธรรมอาจจะสนใจทฤษฎีคำสอนของศาสนาต่างๆแล้วก็มาพูดว่า มันไม่ใช่ศาสนา มันไม่ใช่ทำไมบอกว่าไม่มีศาสนาเอาก็เราอยากให้มีศาสนาเพียงอันเดียวก็คือความรัก แล้วหลายคนฝรั่งหลายคนก็พูดอันนี้ว่ามีศาสนาเดียวเท่านั้นคือความรักอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมจะบอกว่ามันคนเราเท่าเทียมกันคนเราสามารถเรียนรู้ นะครับ คนเราก็มีความเชื่อมีความคิดแตกต่างกันไป เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ดูดีๆเนี่ยเราจะเหมารวมกับคำว่าธุรกิจเครือข่ายในสายตาของบางคนหรือว่างานออนไลน์สำหรับสายตาบางคนที่เขาจะบอกว่าเขาจะปฏิเสธ นะครับเขาเคยเจอมาแล้วมันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไม่เป็นอย่างนั้นว่าผมไม่ได้สับเข้าผมเจตนาในคลิปที่แล้วที่ผมทิ้งให้เห็นว่าวันหนึ่งเนี่ยนะเราแกะกล่องสินค้าเสร็จแล้วผมก็มาทำคลิปจะแชร์แล้วปรากฏว่า สายที่โทรเข้ามาเนี่ยเป็น คนที่เขาเคยซื้อสินค้า จากเราครับที่ผมโชว์เป็นเอ็นคาออยนะคะเป็นขวดแบบหยดนะครับ เขาโทรมาสั่งสองแล้วตอนเนี้ยเรา มี7ใช่ไหม เราก็แจกจ่าย คือมันถูกขายไปแล้วก็ถูกจอง แล้วก็อาจจะเอาให้ลูกชายของ คุณอากุลที่อยู่กับผมนี่เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว2 วันเองนะครับ แล้วทำไมมันจึงมีการที่บอกว่า ง่ายอย่างนั้น เราเพิ่งได้รับตอนบ่ายแล้วก็มีโทรมามีคนจะเอามีอะไร ง่ายอย่างนั้นเนี่ย มันมีคำอธิบาย ผมขอนำมาแชร์ของอาจารย์อะไรนะ ด็อกเตอร์ด้วยชัยนพลนะครับชื่อหนังสือเนี่ยอาจารย์เขาเขียนหนังสือไว้เยอะ ทีนี้มันเป็นหนังสือการบริหารดวงชะตาชีวิต มันนานแล้วที่ผมเคยอ่านแล้วผมก็จำได้ว่าการที่คนจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะ มันมีองค์ประกอบแล้วมันคือเขาอิงไปเนื่องจากบุญแต่จริงๆอ่ะบุญเนี่ยเราจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้ไปจูนกับบุญไปจูนกับกุศลหรือว่าไปจูนกับความโชคดีหรือ อะไรอะไรก็ดีหรือว่ามันก็ยังดีที่มันไม่แย่กว่านี้หรืออะไรต่างๆเดชะบุญ ก็คือมันไม่แย่นะถ้าเป็นเดชะบุญถ้าภาษาเหนือก็บอกหน้าบุญหน้าบุญแปลว่า เดชะบุญนะครับโอเคการที่จะสำเร็จได้คนเรานะมันจะต้อง มันมีลักษณะอย่างนี้มีประเภทที่ว่าคนแบบที่หนึ่งคือ แค่คิดก็มาแล้ว คือแค่คิดว่าบางทีเนี่ยแค่คิดว่าอยากจะ ได้ที่แถวๆนั้น ก็มีคนมาเสนอขายอยากได้แล้วก็ได้ในราคาแบบนี้ หรือ คิดว่า น่าจะได้เงินมาจากกำไรมาจากตรงไหนตรงไหนอย่างไร ทำได้อย่างไรน่าจะได้นะก็มาได้อย่างนั้น หรือเอาง่ายๆก็แล้วกันถ้าเรานึกอยากกินส้มตำอยู่ๆก็มีคนหิ้วส้มตำมาอันนี้ก็คือประเภท ที่หนึ่งก็คือ แค่คิดก็สำเร็จแล้วนะครับ ประเภทที่สองก็คือว่า คิด แล้วก็ต้องพูดพอพูดเท่านั้นแหละมีคนเขาเสนอนู่นนี่นู่นนี่มาให้เลย นะครับ คือคิดยังไม่พอต้องพูดด้วยถึงจะสำเร็จบางต่อมาก็คือ คิด แล้วก็พูดแล้วก็ยังไม่สำเร็จก็ยังต้องลงมือทำด้วย บางคนน่ะ สำเร็จแล้วลงมือทำก็สำเร็จแล้วบางคนมาต่อคิดแล้วก็พูดแล้วก็อะไร ลงมือทำก็ยังไม่สำเร็จก็ต้องทำมากๆมากๆนะครับกว่าจะสำเร็จนะครับ แล้วทำมากน้อยก็ต่างกันแล้วก็ยังมีประเภทคิดทำพูด ทำน้อยแล้วทำมากแล้วทำหลายระดับนะกว่าจะสำเร็จทั้ง4อย่างเนี่ยทำต่างกันหลายระดับด้วยนะครับ แล้วก็ยังต้องขอให้คนนั้นคนนี้ช่วยแล้วยังการขอให้คนนั้นคนนี้ช่วยมันอาจจะขอคนที่หนึ่งก็ไม่สำเร็จขอเป็นร้อยๆคนคือมุ่งมั่นจริงๆปรารถนาจริงๆอย่างเงี้ยนะครับก็คือมีไฟก็จะประสบความสำเร็จได้มันต่างกันเขาก็เลยบอกว่าบุญวาสนาต่างกันแต่ว่า เราอย่าหลงกลถ้าเขา ล้างสมองว่าเราเป็นเพียงแค่เกษตรกรลูกชาวไร่ชาวนาเราเป็นการศึกษาอย่างงู้นอย่างนี้เสร็จแล้วก็คิดว่าตัวเองต่ำต้อยด้อยค่าคิดว่าตัวเองจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรใดๆก็ไม่ได้เพราะว่าอันนี้คือกรรม กรรมคือมโนกรรมของเราเองที่เราทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะบอกว่า มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเราจะเปลี่ยน ดวงชะตาชีวิตของเราได้ยังไงด้วยการดูลายมือเหรอด้วยการเอา วันเดือนปีเกิดไปให้หมอดูเหรอว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผมพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยนะครับถ้าใครในคลิปที่แล้วที่ผมเขียนไว้ข้างล่างว่าเราจะไม่รีบ เอาทฤษฎีมาหรือว่าไม่ philosophy first เนี่ยไม่ใช่แต่เราจะเอา practical first คือการเปลี่ยนแปลงของชีวิตต้องมาก่อนแล้วค่อยไป อธิบายทฤษฎีภายหลังว่ามันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปได้ไงถ้าหากว่าเราคิดว่าทางบวกนะว่าเราอารมณ์ดีเราคิดบวกคิดในแง่ดีคิดว่าโอ้มันก็ยังดีอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นไปได้ยังไงที่อะไรอะไรมันจะดีขึ้น มันก็ ก็ของผมมันศูนย์อาศูนย์อานมันจะมีส่วนของอะไร law of attraction ด้วย อันนี้ก็คือสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้ว กฎแรงดึงดูด ถ้าเราคิดบวกสิ่งบวกบวกจะมา หรือว่าถ้าเราคิดเราเกลียดใคร เราก็จะได้คนนั้นอะไรอย่างนั้น เพราะว่ามันคิดไอ้พลังของความคิดอะคุณจะคิดทางลบมันก็ไปทางลบ คุณจะคิดทางบวก มันก็ไปทางบวกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมก็เลยว่ามันต้องมาโหแล้วก็ทำความเข้าใจ ผมก็เลยมาแอบบอกเอาสิ่งที่สังเกตการมาแอบบอกนะครับผม ยังไงถ้าคลิปมีประโยชน์นะครับ กดติดตามให้กันหน่อยนะครับ แล้วก็กระดิ่งนะครับ แล้วก็อาจจะคอมเมนต์หรือว่าแชร์อะไรที่ก็ช่วยกันนะครับ ถ้าคิดว่าช่วยช่องนี้ไปแล้วได้บุญนะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่มาหลังจากที่ผมห่างไปนานเนี่ยนะ มันปรากฏว่ามีคนเม้นต์แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ตอบเม้นต์นะ ปรากฏว่ามันมีคนติดตามเพิ่มขึ้น ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ฟังจนจบแล้วก็ติดตามกันนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ